สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องผมนะครับ จะเป็นการทำเรืออีโป๋ง ไว้หาอยู่หากิน แต่ไว้ทำคลิปต่อๆไป ไป ผมจะพาไปชม ผมก็จะพาไปดูต้นตาลทำอีโป๋ง เอาไว้หาอยู่หากินในห้วย ตอนนี้ผมตัด หลังจากให้แมคโครเขาจก ผมทำเป็นอาทิตย์แล้ว เพราะว่ามีภารกิจการงานด้วย ค่อยๆภาวะทำเอา ก็จะทำการผ่า นี่นะครับ ผ่าออกมามันก็จะได้สองเสียง เท่ากับได้อีปุงสองลำ ต่อไปก็เราก็ จะทำการ เสาะใสออกนะครับ สวยๆเลยมันยากที่ตอนผ่าเลยครับ ตอนผ่าทำคนเดียวมันก็ยาก กว่าจะผ่าแยกกว่าจะแยกออกจากกันได้ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็สำเร็จแล้วต่อไปก็จะพลิก แล้วก็จะถัก ท้องเรือ หลังจากที่เราทำการถากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะออกมาเนียนอย่างนี้แหละครับ สวยๆเราไม่ต้องเอาหินเจียคัดแต่งทีหลังหรอก ต่อไปเราก็จะจุดไฟ สุมเสียนเลยนะครับ อันไหนไม่เกินกว่าจะลามก็ เอาน้ำสาดมา พอแล้วเดี๋ยวมันจะไหม นี่ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวมันจะไหม แล้วจะเสียของ ครับเราก็ทำที่นั่งใส่แล้วเรียบร้อย เผาเรามาจะเนียนๆสวยๆอย่างเงี้ยครับ เผาหลายไม่ได้ไม้มันแห้งเดี๋ยวมันจะไหม้จะเสียของ ก็จบไปแล้วครับ ขั้นตอนและวิธีการทำเรืออีโป๋งในแบบฉบับของช่างดอน สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ